เนี่ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ยไม่หายสองวะ
เฮ้ยแฟดมาไงวะ
ปืนแม่งโคตรเท่เลยสัส
ไอ้เหี้ยหน้าหายสองวะ
ปืนแม่งแน่นอน
รุนแสงอะ
หรือพี่ซันบวกนี้พี่ซันบวกเปิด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 
เฮ้ยเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ตัวนี้โกดง่ายกับตัวกู
ไอพิมพ์ไม่อยู่พีเอสป่าวะ
ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่เลยพิมพ์จะมีเสียงได้ไงอ่ะ
กูลืม เฮ้ยเก็บให้หมดนะ มันหมดขายเลย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ไม่ดูทำยี่อะไร เย็นเลย เฮ้ยมึงยิงให้โดนนะเว้ย โดนโดดยิงเลยกระโดดยิงเลยโคตรคมอ่ะ มึงกระโดดยิงเลยไม่ดูเลย
ปืนเปิดไม่ได้เลย
กระโดดยิงเลย เอาจริงแล้ว พุงแตกไอ้นู่น
อุ้ยโดนโดนก็เยอะอ่ะโอ้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แรงแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูชอบปืนนึงอ่ะติดปืนเลยครับ เฮ้ยโดดยิงเมื่อกี้แม่งโคตรคมเลย
ก็บอกแล้วโคตรคมอ่ะ บนปะวะ
เฮ้ยกูแปด
ไปบนเข้าแล้วมั้งเนี่ย
สไนด์สไนด์โมงสไนด์โมงสไนด์โมง
โอ้ยปืนกลัวแล้ววะจะตาย
กูว่าบนเข้าละ
พุงแตกไอ้เหี้ย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
คนคนดีวะไอ้เหี้ย
โอ้มีร้อยนัดใช้ให้หมดอ่ะ
ปืนโหดเลยสัส
โอ้เจ็บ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 
โหอะไรอ่ะ โอ้ยสมหมา
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สองศูนย์สองเลย
ไปดิไปดิไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเติมสับไป
มา
เฮ้ยปินไปไหนอ่ะโห มาลมล่างลมล่างลมล่างแล้วมาลมดิมาลมล่างดิ
มีช่วยด้วยกลางออก กูแสง โอเคเป็นก้อน
โอเคโอเค
ไปเป็นตัวแล้ว
มาลมล่างดิเฮ้ยอยู่บนบนเบียงมาเบียงเบียงห้าแล้วเนี่ยไอพิมพ์จะ
เดี๋ยวฮะพิมพ์เยอะ
คำเตือน
โอ้หมอจัด
ระเบิดเวลาถูกติด
พิมพ์เปิดให้พิมพ์เปิด
พร้อมกันเร็ว
ตั้งแล้ว
แข่งนี่แข่งนี่แข่งนี่
พิมพ์เปิดดิพิมพ์ไอ้พิมพ์สวย
จากใครเหรอ
Double kill.
สมหมา สมหมาสมหมาแต่งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
มามามาออกกลางห้าไข่โมงห้าเลย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้วภารกิจลุล่วง
ให้มันเห็นตัวเดียวพอให้มันเห็นเราตัว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไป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 
ขอโทษ ผมหงายแล้ว
เฮ้ยบ่อยทีมบวกมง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 
โอ้ย
สัตว์เลยโดดไม่ถึงเลย เฮ้ยกลางมาแล้วล่ะเบียงอ่ะ
โอ้ยไม่อด
บอดตัด บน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 
โอ้โห
เต็มเบา
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ไม่เบาแล้ว เช็คที่
เอียงนี้
บน
โอ้ยตบ ซ้ายขวาซ้ายขวาเลย แก้เลยทันแก้
โอ้เจ็ดสาม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มึงปาไม่โดนนะมันอยู่ใต้ใต้
แต่แม่งคมเม็ดแม่หรือกูตัวอ้วนหรือกูตัวอ้วนวะ
ไปไปไปบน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 มาบน มาดิมาดิไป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  ไอ้แฟดแฟดแฟด แฟดไอ้ต้นไอ้สัตว์
เดี๋ยวบนเข้าแล้วบนเข้าแล้วบนเข้าแล้ว
เฮ้ยขาว
บน
โอ้โหเหี้ยตาย
โอ้ยแม่อย่างคมครับ
Grenade!
ในบ่อแฟดไปเอาดิ
กูอยากไปโพสเลยว่ะอายเขา กู
เบียงเบียง กดเบียง
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ไปดูเลือดดิ
กูขู่แม่งไว้ก่อนนะครับ
เฮ้ยหลบกระสุนดิซ้ายขวาซ้ายขวาวิ่งหลบกระสุนน่ะ
ไปไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยมึงอย่ายิงสไนป์มันนะเว้ยมันบ่อยไม่ยิงสไนป์ตัวนึง เห็นหลบกระสุนเนี่ย
เร็วเร็วเร็วเปิดเปิดไอ้ทีมบ่อยทีมตามดิ มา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 
ไปไหนวะ
เอ้ย
เฮ้ยขาว
เฮ้ยใต้เตียงโอ้โห
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มึงไม่กลัวกูไหวต้น
ทูซี่ว่ะ
เฮ้ยแฟดแฟดบอดี้ โอเค
ต้นบวกต้นบวก เออ
ไอ้เหี้ย
บาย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 
เก็บหมด
แม่แม่งอย่างคมอ่ะ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
เฮ้ยไม่ตายว่ะข้างหลัง ไอ้โอ้ไม่ตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ยอายเขาอ่ะศูนย์ห้า
ทำเลิกบาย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 ทีม ทีมมันโหดมาก
ยิงเกียนต่อ